เคยไหมครับ อยากลาออกจากการเป็นหัวหน้าคน ไม่ว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือหัวหน้างานนะครับ ผมเชื่อว่าคนเป็นหัวหน้าคนเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีภาระและความรับผิดชอบมากกว่าคนอื่นๆ เยอะแยะไปหมดเลยจริงไหมครับ ผมว่านี่เป็นปัญหาใหญ่มากๆนะครับในยุคยุคนี้เนี่ยเพราะอะไรครับ มันมีเรื่องให้เครียดเยอะแยะไปหมดโควิด เศรษฐกิจ สงคราม น้ำมัน ค่าของที่แพงขึ้น มันมีอะไรที่มันโอ้โหเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับในโลกยุคนี้ และถ้าหากว่าเราไม่เท่าทันในการจัดการตัวเองเราจะเป็นยังไงล่ะครับ ไม่นานครับ burnout work life balance หายไปท่านครับโอมอยากจะบอกให้นะครับว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณสำคัญครับที่ไม่ใช่ให้คุณลาออกนะ แต่ที่ให้คุณได้กลับมารู้จักและทบทวนตัวเองสักหน่อยไหมครับว่าคุณกำลังแบกอะไรไว้อยู่บนหลังคุณบ้าง คุณแบกความคาดหวังของใครอยู่ คุณแบกความรับผิดชอบอะไรไว้บ้าง เรื่องบางเรื่องที่คุณผิดพลาดไปในอดีตแล้ว คุณเอาเรื่องนั้นมาเล่าแล้วก็ตอกย้ำให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวดกับมันอยู่หรือเปล่าครับ สิ่งนี้ไม่ได้ช่วยให้คุณมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นเลยครับและบางครั้งการลาออกก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับมันมีวันหนึ่งด้วยครับที่โอมีลูกค้าคนหนึ่งโทรมาก็บอกว่าเขาดูแลธุรกิจที่บ้านอยู่แล้วมันเป็นสเกลที่ใหญ่ มันมีความรับผิดชอบมากมายเยอะแยะไปหมดครับและในบางครั้งครับเขาค้นพบว่าช็อตบางช็อตที่เขากำลังทำหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง มันดูไม่มีคุณค่ากับคนในครอบครัวเขาเลย จนทำให้เขากลับมาตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าเขาอยากจะลาออกจากจุด ๆ นี้เหมือนกัน แต่คุณเชื่อหรือไม่ครับว่าวันที่ผมได้มีโอกาสคุยกับเขาได้โค้ชกับเขาแล้วผมพาเขาเปิดจิตใต้สำนึกของเขาและย้อนกลับไปแล้วโอ้โหผมบอกเลยเรื่องนี้โคตร peak คือเราพาย้อนกลับไปครับว่าเขาเคยเจอเหตุการณ์ในวัยเด็ก ที่มันมีช่วงบางช่วงครับที่เขาเคยโดนเปรียบเทียบในเรื่องการให้ของขวัญในวัยเด็กเทียบระหว่างตัวเขากับพี่ของเขา ซึ่งณวันนั้นครับจิตใต้สำนึกอ่ะมันถูก form pattern บางอย่างว่าฉันทำอย่างไรฉันก็ไม่สำคัญหรอกฉันดีไม่พอหรอกพอมันมีความเชื่อแบบนี้อยู่ในตัวใช่ไหมครับเขาเลยแบกความเชื่อเหล่านี้ไปที่ทำงานครับงั้นเขาทำอะไรดีจริงๆเขาทำดีมากแล้วด้วยนะครับแต่มันปรากฏว่ามันดีไม่พอไม่ใช่ในสายตาคนอื่นครับสายตาตัวเอง แล้วพอเราได้ทำการโค้ชกันทำการบำบัดกันครับโอ้โหเขาแบบโล่งเบาสบายแล้วก็กลับไปร่าเริงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับไอ้ช็อตแบบนี้ในชีวิตที่คุณกำลังรู้สึก fail รู้สึกแบบฉันจะลาออกแล้วฉันไม่ไหวแล้วนั่นอาจจะเป็น moment ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ครับที่จะทำให้คุณได้กลับมารู้จักตัวเองโอมจะชอบบอกคนที่เรียนกับโอมทุกคนครับว่าช่วงที่เราทุกข์ที่สุดนั่นคือหีบทองคำที่กำลังส่งมาวางไว้ตรงหน้าครับถ้าคุณเปิดหีบนี้เป็นคุณจะเจอว่ามันมีความลับสำคัญที่ซ่อนอยู่ในตัวตนคุณนั่นคือการได้รู้จักตัวเองแล้ววันที่คุณเปิดหีบนี้มาแล้วคุณรู้จักตัวตนตัวเองจริงๆคุณรู้ที่ไปที่มาของไอ้อารมณ์นั้นจริงๆคุณจะวางปัญหาในชีวิตของคุณตรงนั้นได้ครับดังนั้นนะครับถ้าคุณยังมีทุกข์อยู่ในวันนี้ถ้าคุณยังเครียดอยู่ในวันนี้แล้วคุณอยากจะลาออกใจเย็นๆลองมองหาดูครับว่าของขวัญชิ้นพิเศษที่จิตใต้สำนึกของคุณกำลังส่งออกมาให้คุณได้รู้จักตัวเองคืออะไรลองศึกษาเพิ่มเติมเรื่องจิตใจของตัวคุณเองดูนะครับ
และถ้าคุณนะครับเป็นคนที่สนใจเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองการ coaching จิตวิทยาสื่อประสาทและการสะกดจิตบำบัด อย่าลืมกดไลค์กับเพจ OMEHARIN ใน Facebook และกด subscribe ในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมและคุณเราจะ break through ไปด้วยกันกับ Life Enricher ครับ